อย่างที่ทราบนะ อารมณ์ค้างกันเป็นแถวเลย
ค้างอะไร
อารมณ์ค้างกันเป็นแถว
ทำไมต้องบอกอารมณ์ค้างกันเป็นแถว
คือเรื่องของเรื่อง วันที่1พฤศจิกายนนอกเหนือจากการเปิดประเทศ
ค่ะ
ยังจะคลายล็อกเปิดให้ ร้านอาหารสามารถที่จะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
ใช่ค่ะ
หรือหิ้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปดริงก์ในร้านอาหารได้
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีการยกเลิกเคอร์ฟิว เราก็ดีใจกันนะ
โอ้ยกเลิกเคอร์ฟิวแล้ว
ผมพูดถึงกรุงเทพก็แล้วกันผมเอากรุงเทพเป็นกรณีศึกษาก็แล้วกันเอากรุงเทพเป็น
ค่ะ โมเดลศึกษาแล้วกัน
โมเดลในการดูในเรื่องของการบริหารจัดการ
ใช่จังหวัดอื่นมาดูตามมะ
กรุงเทพ ครั้งแรกเขาก็ดีใจกันนะกรุงเทพ
อ๋อไม่มีเคอร์ฟิวไม่มีเคอร์ฟิวแล้ว
ตั้งแต่วันที่ 1 เปิดรับนักท่องเที่ยว ประเด็นที่2วันที่1พฤศจิกายกเลิกเคอร์ฟิวประเด็นที่3วันที่1พฤศจิการ้านอาหารสามารถขายแอลกอฮอล์ได้
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
ปรากฏว่า
ไปดูไส้ใน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
หงายหลังกันเป็นแถวเพิ่งจะรู้ว่า1ร้านอาหารที่จะขายแอลกอฮอล์ได้นั้นคุณต้องผ่านมาตรฐานชา
SHA
SHA ประธานโทษ ทำไม คุณพี่ไม่บอกก่อน
บอกสักครึ่งเดือนก็ยังดีนะยังเต็มตัวทันนะ
คุณพี่มาบอกเอาศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์เปิดประเทศวันจันทร์
แล้วเปิดวันจันทร์
ยกเลิกเคอร์ฟิววันจันทร์เปิดให้ขายแอลกอฮอล์
ขายแอลกอฮอล์
ถ้าผมเป็นร้านอาหารผมจะรู้สึกอย่างไร
หงายเงิบสิ
อย่างแรกผมก็ต้องถามก่อนเฮ้ยผมจะไปลงทะเบียนชาที่ไหน ผมจะลงทะเบียนชาอย่างไรผมจะผ่านไม่ผ่านมาตรฐานชาผมจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง
ปรับปรุงอะไรร้านบ้างใช่ไหมเขาจะได้รู้ไง
ก็ในเมื่อที่เขาปูพื้นกันมาตลอดนะเขาบอกว่าไอ้มาตรฐานชาเนี่ยเขาใช้สำหรับ สถานที่ท่องเที่ยวโรงแรม ผู้ประกอบการที่ค้าขายกับชาวต่างชาติ
ที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขารู้
ที่จะเปิดรับชาวต่างชาติ
เขายื่นขอแล้วเขาได้มาตรฐานชารวมไปถึงชาพัดแล้ว
เขาไม่ได้พูดถึงร้านอาหารทั่วๆไปที่ขายคนไทยต้องขอมาตรฐานชาด้วย
SHA
ก็เพิ่งจะมาบอกเอา 2-3 วันก่อนหน้าเนี่ยแหละ
แล้วทันไหมล่ะ
ไม่ทัน
ก็ไม่ทัน
ขืนขายโดนจับไม่แค่นั้นนะร้านที่ขายแอลกอฮอล์เนี่ย ร้านที่ขายแอลกอฮอล์หรือให้เอา หิ้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปดื่มได้เนี่ย
ให้หิ้วแอลกอฮอล์ไปดื่ม
พอถึง 3 ทุ่มแป้งเนี่ยคุณต้องหยุดนะ
หรอกินค้างอยู่ทำไงเนี่ย 3 ทุ่มปุ๊บยังกินค้างอยู่ครึ่งแก้วทำไงเนี่ย
เมื่อวานนักข่าวไปปะกับ
ผู้ว่า
ผู้ว่ากทมบิ๊กวินที่ไอคอนสยาม
แหม ต้องไปฟังบิ๊กวินพูดนะเรื่องนี้
ทีนี้นักข่าวก็ถามบิ๊กวินนะถามว่าท่านผู้ว่า 3 ทุ่มแป้งนะหยุดดื่มเนี่ยมันแปลว่าอะไรถ้าเขาดื่มค้างอยู่ยังไม่หมดขวดทำอย่างไร
อืม อืม
ไปฟังบิ๊กวินตอบดีไหมครับ
อ่ะ ต้องฟังเองดีกว่านะอย่าให้เราเล่าเลยนะคะฟังบิ๊กบินนะคะว่าอย่างไรนะคะท่านผู้ว่ากล่าวดังต่อไปนี้เชิญค่ะ
นักดูดดื่มต่างๆเนี่ยให้ดื่มแอลกอฮอล์ได้ แต่ได้แค่3 ทุ่มนะเดี๋ยวผมก็จะตรวจทั้งวันทั้งคืนนะพอ3 ทุ่มเนี่ยก็ต้องขอความกรุณาเลยและถ้าใคร มีสถานประกอบการแบบนี้นะครับ3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่ม มีคนถามมาเหมือนกันว่า ถ้า3 ทุ่ม ยัง ดื่มไม่หมดจะทำไงผมก็ถ้าเหลือในขวดก็เอาปิดฝาเอากลับบ้านไปดิ ก็บอกถ้าอยู่บนโต๊ะละเอ้าทำได้2 อย่าง 1กระดกให้หมดไปเลย2เททิ้งไปจบ นะครับมันไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าถามผมมาผมก็บอกคุณกระดกไม่หมดไม่ไหวก็เททิ้งไปที่จบ ถ้าเหลืออยู่ในขวดปิดฝาเอากลับไปกินบ้านนะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันเดี๋ยวเราก็จะรอดปลอดภัยไปด้วยกัน
ถ้าอยู่ในเหยือกก็เทถุงใส่กลับบ้านด้วยใช่ไหม ใส่ถุงกลับบ้านเป็นข้าวแกงไป
1ห่อกลับ2กระดก3 เททิ้ง
ให้หมด ก็เลือกเอา
เลือกเอา
จะเอาไหนจะกระดกให้หมดหรือจะเททิ้งถ้าเสียดายก็ใส่ถุงหิ้ว
หรือจะห่อกลับ
กลับบ้านไปใส่ขวดกลับบ้านไปปิดฝาไป ถ้าอยู่ในเหยือกก็อาจใส่ถุง
มันดี
<laughs> นึกสภาพ
สะใจเหลือเกิน สะใจเหลือเกิน
<laughs> สะใจใคร
ไม่ทราบมันรู้สึกสะใจอ่ะ
อืม อืม
แต่ผู้ว่าครับ จะประกาศกฎกติกาอะไรอย่างไรก็แล้วแต่แต่เนิ่นๆดีไหม
ขอรายละเอียดไส้ในด้วยต้องทำยังไง
แต่เนิ่นๆดีไหมบอกล่วงหน้าดีไหมให้ชาวบ้านร้านตลาดให้ผู้ประกอบการให้คนค้าคนขายเขารู้ล่วงหน้าแต่เนิ่นๆแล้วก็ให้มีเวลาในการศึกษาปรับตัวกันสักนิดนึง
ใช่เพราะบางทีร้านเขาอาจจะต้องมีการปรับปรุงอะไรต้องให้เวลาเขาด้วย
อะไรประมาณนั้นอ่ะนะโอเค